เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN ชมรมแห่งหนึ่งมีสมาชิก 20 คน 2 คนในนั้นมีสมศรีและสมปองอยู่ด้วย ถ้าใช้การจับสลากเลือก คณะกรรมการชุดหนึ่งซึ่งประกอบด้วยนายกชมรม อุปนายกชมรมเลขานุการและเหรัญญิกตำแหน่งละ1คน จงหาความน่าจะเป็นที่สมศรีได้เป็นนายก ชมรมและสมปองได้เป็นอุปนายกชมรม นะครับ โอ้ข้อนี้ ทำไงครับ ก็หาความน่าจะเป็นนะ เราก็ตั้งต้นเหมือนเดิม นะ PE เท่ากับ NE หาร NS นะครับ ข้อนี้ยังไงนะ ก็ เริ่มอย่างนี้แล้วกันนะ เราก็ NE เนี่ยคือจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ถูกไหม NS คือจำนวนสมาชิกของ sample space นะครับ เหตุการณ์คืออะไร เหตุการณ์ในที่นี้เนี่ยเราสนใจความน่าจะเป็นที่สมศรีได้เป็นนายกชมรมและสมปองได้เป็นอุปนายก ส่วนคนอื่นเป็นตำแหน่งอื่นเป็นอะไรก็ได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่เราสนใจ เราก็ลองไปนั่งนับจำนวนวิธีว่า มันจะเป็นไปได้กี่แบบที่ สมศรีเป็นนายกและสมปองได้เป็นนายกและคนอื่นสลับตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นไปได้ทั้งหมดกี่รูปแบบกี่วิธี เราก็ไปนั่งนับจำนวนวิธี ซึ่ง แน่นอนว่านับไม่ไหว <laughs> มันก็จะมีหลักการคูณเข้ามาช่วยนะครับ ส่วน NS คืออะไรครับ NS ก็คือจำนวนวิธีทั้งหมด ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราไม่ฟิกว่าต้องให้สมศรีได้หรือสมปองได้ทั้งหมดที่เป็นไปได้เลยเนี่ย มันเกิดขึ้นได้กี่วิธี อันนั้นแหละคือ NS นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็หา NE ก็เป็น S ออกมาแล้วตั้งหารกัน ง่ายสุดหา NS ก่อนแล้วกันนะ เพราะมันหาง่ายกว่า นะหา NS ทำไงครับ ก็มี NS เนี่ยใช้หลักการคูณก็ได้นะครับนะ มีตำแหน่งกี่ตำแหน่งครับ มีทั้งหมด นะ4ตำแหน่งนะนายก อุปนายก เลขานุการ เหรัญญิกนะหา NS เราก็ใช้หลักการคูณ นะหลักการคูณก็แบ่งงานเป็นขั้นนะที่ขั้นที่1ก็เลือกนายกก่อนแล้วกัน นายกชมรม เลือกนายกชมรมได้กี่แบบครับแบ่งงานเป็นขั้นงานแรกเลือกนายกชมรม มีคน20คนเลือกนายกชมรมก็ได้เป็น20แบบ นะขั้นที่1ได้นายกเสร็จงานยังไม่เสร็จครับต้องต่อด้วยอุปนายกครับ เลือกได้กี่แบบครับมีคนหนึ่งไปเป็นนายกแล้วมันควบตำแหน่งได้ไหมควบตำแหน่งไม่ได้นี่นะ ก็ ปกติก็ โจทย์ไม่ได้บอกนะว่าควบได้ไหมแต่ปกติมันก็คงไม่ได้นะใครจะมาควบ4ตำแหน่งนะครับเอาเป็นว่า1คนนะ1ตำแหน่งนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะตามบริบทของโจทย์ งั้นอุปนายกเราก็จะเลือกได้อีกแค่19แบบ ถูกไหมเพราะมีคนหนึ่งไปเป็นนายกเสร็จแล้ว นะจาก20คนก็เหลือ19ต่อขั้นที่3ครับ ขั้นที่3เนี่ยเราก็เลือกใครล่ะต่อ เหรัญญิกเลขานุการก่อน ได้กี่แบบครับก็เป็น18แบบนะเพราะว่าเหลืออยู่แค่18คน นะ1คนไป เป็นนายก1คนไปเป็นอุปนายกแล้วก็เหลือแค่18คนที่จะเป็นเลขานุการได้ สุดท้ายที่เหครับเหรัญญิกนี่ขั้น ขั้น ที่4เหแล้วกันนะเขียนสั้นๆนะเหเลือกได้กี่คนครับ ตอนนี้มีคนไปบรรจุแล้ว3ตำแหน่งนะเหลือให้เลือกอยู่แค่อีก17คนงั้นก็เกิดขึ้นได้สำหรับเหอีก17แบบ เข้าหลักการคูณครับ หลักการคูณทำไงเราก็20คูณ19คูณ18คูณ17นะครับ โอเคนะก็สุดท้ายเราก็จะได้ NE NE ของเรานะ ก็ไม่ใช่ NE เนี่ย NS ของเราก็คือจำนวนรูปแบบที่เป็นไปได้ทั้งหมดในการเลือก คณะกรรมการครั้งนี้ก็ได้เป็น20คูณ19คูณ18คูณ17วิธี สังเกตว่ายังไม่คิดเลขนะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะนะนั่งคูณเนี่ยไม่ไหว ยังไม่คิดเลขเพราะว่าเดี๋ยวเราไปหาความน่าจะเป็นหวังว่ามันจะมีบางส่วนตัดกันได้ก็เลยตั้งติดไว้อย่างนี้ก่อนนะยังไม่ต้องคิดเลขก็ได้ นะครับต้องคิดไม่ไหวนะมันเหนื่อยเหมือนกันนะครับถ้ามีเครื่องคิดเลขก็ไม่เป็นไรนะจิ้มไปเลยนะแต่ก็ไม่มีเครื่องคิดเลขเนี่ยก็วางไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อตัดได้ นะต่อไปหา NE ครับ หา NE เราสนใจว่า ต้องให้สมศรีถูกฟิกให้เป็นเลขานุการ แล้วก็ไม่ใช่สมศรีเนี่ยเป็นนายกแล้วก็ฟิกสมปองให้เป็นอุปนายกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ในส่วนของ NE เราสนใจเหตุการณ์ที่สมศรีได้เป็นนายกสมปองได้เป็นรองได้เป็นอุปนายกคนอื่นยังไงก็ช่าง นะงั้นเราก็นั่งนับจำนวนวิธีก็ไม่ไหวนะใช้หลักการคูณเข้ามาช่วย นะครับหลักการคูณเข้ามาช่วยด้วยการแบ่งงานเป็นขั้น ก็เหมือนเดิมครับขั้นที่1เราเลือกนายกถูกฟิกว่าต้องให้เป็นสมศรีแสดงว่าเลือกได้แค่1แบบ ขั้นที่2ครับ ขั้นที่2ถูกฟิกว่าอุปนายกจะต้องเป็นสมปองนะครับเพราะฉะนั้นก็ อุปนายกก็เลือกได้แค่1แบบครับเพราะถูกฟิกแล้วว่าต้องเป็นสมปองนะครับ ส่วนขั้นที่3นะ คือเลขานุการ เลือกได้กี่แบบครับมีสมศรีกับสมปองไปแล้ว จาก20คนก็เหลือแค่18คนแสดงว่าเลือกเหรัญญิกได้18แบบ ต่อไปขั้นที่4ครับ ก็ไม่ใช่เมื่อกี้เลขานุการทีนี้เหได้กี่แบบครับก็ไปแล้ว3คนนะไปแล้ว3ตำแหน่งก็เหลืออีก17คน17คนก็เหลือเป็น17แบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ NE ของเราเนี่ย ก็เข้าหลักการคูณเข้าหลักการคูณก่อน การคูณก็ได้เป็น1คูณ1คูณ18คูณ17นั่นเองนะครับ1คูณ1อะไรก็ได้ตัวนั้นนะก็จะได้เป็น18คูณ17นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า NE ของเราก็เป็น10เท่ากับ18คูณ17วิธีนั่นเอง ในการเลือกนะให้ได้สมศรี เป็นประธานแล้วก็สมปองเป็นสมศรีเป็นนายกสมปองเป็นอุปนายกอันนี้ NE ทีนี้เราจะหา P ถูกไหม หา P เนี่ยทำไงครับ P ให้เอา NE ตั้งก็คือ18คูณ17นะ NE คือ18คูณ17หาร NS ก็คือ20คูณ19คูณ18คูณ17เห็นไหมสวย18 18ตัด17 17ตัดด้านบนก็จะเหลือแค่1ด้านล่างก็เป็น20คูณ19ก็0ตั้งไว้ก่อนนะ2คูณ19ก็เป็น38นะสุดท้ายได้เป็น1ส่วน380จบเลยนะครับง่ายๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ1ส่วน380นั่นเองนะครับโอเคนะ